พี่น็อตเนี่ยพี่น็อตก็สำคัญพี่น็อตเขาเป็นคนที่ที่ใส่เขาชอบใส่
อ๋อ
tension แปลกๆเข้าไป อย่างพี่ปิ๊ดพี่
เราโคตรเพราะเลยนะ
พี่ปิ๊ดทราบแบบว่าคอกีตาร์น็อตอะตอนที่สมัยที่ยังเป็นหกสายอยู่อะ
อ่าฮะ
เขาตั้งสายไม่เหมือนชาวบ้าน
ฮะเหรอ
ไม่เคยทราบใช่ปะ
ไม่เคยไม่เลยไม่เคยรู้
ไม่ไม่ E A D G
แล้วก็คือสร้างขึ้นมาเอง สร้างขึ้นมาเอง
ฮะเห็น
แล้วก็ฝึกเล่นฝึกเล่นเอง
เห็นเออเอออย่างนั้นนะนะ
<laughs> อย่าไม่ด่าน็อต
พี่นัทพี่นัทพี่นัทใจเย็นใจเย็นรักผมนะรักผมไม่ต้องรักบ้างวะ
เออ มัน
จริงว่า
สร้างขึ้นมาเองอย่างเช่น โอเค เวลาเรากดคอร์ดเก้ารู้จักคอร์ดเก้าใช่ไหมก็เป็นหนึ่งห้าแล้วก็เก้าใช่ไหมครับหนึ่งห้าเก้าเราก็กดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะอ่าฮะ ใช่หนึ่งห้าเก้าใช่ ใช่
แต่น็อตอ่ะบอกว่าทำไมเราต้องมานั่ง
มาทาง
ฉีกนิ้ว
ทำไมต้องเหนื่อยฉีกนิ้วด้วย
เออ
น็อตตั้งสายใหม่ให้กับ nine ของน็อตก็คือทาบไป
เฮ้ย
อันเดียว
เป็นนายเลย
ก็คือ สายบนเป็น B flat ใช่ไหม B
อ่า
เออ
flat แล้วลงมาก็เป็นห้าของ B flat แล้วก็เป็นเก้าแล้วสามสายล่างเป็นปกติ แล้วมันก็ฝึกเล่นใหม่ทุกอย่าง แล้วก็ตีคอร์ดปกติได้ด้วยจากจากอันนั้น
เพราะฉะนั้นการกดคอร์ดของน็อตจะไม่เหมือนทุกคนในโลกนี้
อ๋อฝึก
ไม่เหมือนเลย
ชิโจ้ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้น็อตไอ้บ้า
ฝึกจำ ฝึกจำพี่ต้องขอโทษพี่ต้องขอโทษขอโทษแทนพี่พี่
ว่า ประเด็นมันผมว่าน่าจะมาจากตรงนั้นด้วย
ความความสะดวกด้วย
อ๋อ
ใช่
ครับอืม
แล้วบางบางเพลงที่น็อตเขาแบบ มันทำให้บอมเองก็ต้องแบบ expand bass ตัวเอง แบบเพิ่มเพิ่ม range ของของการเล่นเบสของตัวเองไปด้วย